สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับเตยพาแซ่บมื้อนี้เตยพาแซ่บบ่ได้พามากินเด้อจ้าพี่น้องแต่ว่าเตยพาแซ่บสิคะเออมาแต่งหน้าเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งก่อนครับ แต่งหน้าครั้งแรกเด้อจ้าสิเป็นจังไดนะมาเบิ่งกันเด้อจ้าว่า เอ่อแม่ชบาพาแซ่บอยากให้เตยพาแซ่บนี่เป็นสาวแล้วซันเด้เดี๋ยวนี้ก็จะมาแต่งหน้าให้เพื่อนเด้อจ้าพี่น้อง หน้าก็สิเอิมมันๆนิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งเครื่องแต่งหน้าเด้อจ้าว่ามีอีหยังแหน่ แป้งตัวนี้ อันนี้ของแม่ชบาพาแซ่บไปเลยเด้อจ้าที่แม่ชบาพาแซ่บใส่ โอเค ก็จะเป็นเนื้อปัดแก้ม มาปัดแก้มสองสีแล้วก็มาสคาร่า พี่น้องอันนี้ไม่ได้แต่งลุคใสๆเด้อ แต่งตามใจตัวเอง พี่น้องเป็นยังไงล่ะ อุ๊ย ใครเอาอันนี้ของดิฉันไป พี่น้องแต่พอแซ่บคนออกมาก่อน มันเบิดเด้แต่กันนี้ จะมีลิป เขาจะแต่ง ไปเลยแล้วพี่น้องบ่ได้สนใจว่าสิงามหรือบ่งาม แต่งตาม อันนี้คือแต่งครั้งแรก อันนี้คือย้ำก่อนเด้อพี่น้องว่าแต่งครั้งแรกเนาะมันสิเป็นจังไดก็มารอลุ้นกันเนาะ อันนี้บ่ได้ตั้งใจ ว่าสิแต่งให้มันขี้หายเด้อนี่ตั้งใจสุดจะตั้งใจแต่งให้มันสุดฝีมือเลยล่ะพี่น้องเอ้ย โอเคมาจ้า มาเริ่มกันเลย ตอนแรกเด้อจ้าเราจะมัดผมหนามาเข้าขึ้นก่อนเนาะ หน้าก็ขี้ห้าขี้หายพี่น้องเกิดมาเป็นคือขี้หายแท้บุนี่ ต่อไปเด้อจ้าพี่น้องก็จะ เช็ดหน้านะจ๊ะเราจะ แป๊บนึงเด้อ ขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องขออภัย เช็ดหน้าจ้ะพี่น้องคลิป เออเราจะใช้เป็น ตัวนี้เด้อจ้ะพี่น้องสำหรับคนเป็นสิวเนาะ โอเค เช็ดหน้าเช็ดไปตามแนวโพรงขนนะจ๊ะพี่น้อง เพื่อจะเฮ็ดให้เรานี่ สิวบ่ขึ้นเนาะ เช็ดอันนี้หน้าเราก็เช็ดลงมาจั่งซี้เช็ดลงมาจั่งซี้ลงมาจั่งซี้ แล้วก็เช็ดไปจั่งซี้หน้าผาก เช็ดตา เช็ดตาลงไป อันนี้เราแต่งอยู่ในห้องนะจ๊ะพี่น้อง โอเค นี่นะจ๊ะพี่น้องก็สกปรกประมาณนี้ เดี๋ยวแต่ว่าจะคอยเปิดไฟก่อนนะพี่น้อง จ้าเสร็จเลย เป็นซิวร้ายบ่ค่ะพี่น้องตอนนี้กำลังรักษาใส่ครีมมันนี้อยู่ เอาสองแผ่นนะพี่น้องแผ่นนึงบ่สะอาด เซ็ตคอนำจ้ะพี่น้องเพราะคอนี่ก็ค่อนข้างสกปรกบักคักเลยนะ จะบอกให้เพราะว่ามันสกปรกอีหลีอาจจะบอกให้เด้อว่าเช็ดหน้าต้องเช็ดคอนำว่าว่าคอนี่สกปรกที่หนึ่งเลยพุ่นโอเค ต่อไปนะพี่น้องเขาจะลงเป็น อันนี้เขาจะเริ่มแต่งใหม่เบิดก็จังว่า เออแบบเป็นอันนั้นเลย ว่าแต่งจั่งใด อันนี้คือความคิด อันนี้คือแบบวิธีของเองเด้อ ตอนแรกเด้อจะเป็นเขาจะลงเป็น ไฮยาลูรอน เป็นเซรั่มเลยพี่น้องเอาลงไปเลย โอเค โอเค โอเคทาหน้าลงไปเลย อุ๊พี่น้องมันต้องล้างหน้าก่อนบ่อุ๊ยลืมว่ะบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง โอเค อันนี้เขาเอ่อ ล้างมือเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้ก็ทาครีมไปตามแนวโค้งขน เหมือนกันนะจ๊ะ ก็สิประมาณนี้ ต่อไปก็ ครีมแตงโม ลงครีมแตงโมลงเลยจ้ะ โอเคจ้า ลงไป คอน้ำบอคอน้ำเดือ เอาก็ โอเค โอ้ย โอเคนะคะ มันแต่งยังไงกันนี่ไม่รู้ได้นี่ ขี่เดาอีหลี ต่อไปเนาะเราจะลงเป็นตัว ว่าไปลงอย่างดีบ่รู้จักกันนี่อ่ะซุ่มๆไปแล้วกัน เป็นแป้ง แป้งฝุ่นตัวนี้เป็นของ เบบี้ตัวนี้จะเป็นสำหรับเด็ก แต่ว่าจะตัดเถาละนี่จะเป็นสีเลย โอเคอ่าขอน้ำคอ พอให้คอเขานี่มีสีทรงสีสันนิดนึง ครั้งแรกนะพี่น้องครั้งแรกไม่เคยแต่งหน้าเลยอีหลีบอกตรงๆโอ้เปื้อนหมดเลย โอเค มันเปื้อนว่ะ เอาทาคอลงไป ทาคอลงไป โอเค โอเค number one อันนี้เขาทาคอซื้อไปน้องว่าทาหน้าดอกบกล้าทาว่ะ อุ้ย ต่อไปเขาจะลงเป็นแป้งทับนะคะ แป้งพับ นี่เป็นของซีซีตัวนี้เลยด้วยจ้า อือ โอเค ลงได้ มันจะหลอดหรือจะพังหรือจะปังจะไหนก็มารอดูกันนะคะ พี่น้องอย่าฝ่าอย่าฝ่านี้เด้อพี่น้องต้องเบิ่งให้จบก่อนเด้ต้องเป็นกำลังใจให้เตยพาแซ่บกันเด้อจ้าเพราะว่า เตยพาแซ่บแต่แต่งหน้าเป็น บ่ได้แต่งหน้าเป็นดอก ลงลงลง แต่ลงแป้งพับกับลงถือป่ะวุ้นี่ โอเคไปลงไป ลงไปลงไปค่ะลงไปค่ะ โอเคลงคอน้ำ โอเคนะคะต่อไปนี้ก็เสร็จแล้วด้วยจ้ะ ต่อไปจะลงเป็น ปัดปัดแก้ม ปัดแก้ม เนี่ยจะห้าก็ลงเสร็จแล้วนะต่อไปเขาจะลงเป็นแป้งพับมาซอยเลยจ้ะเอาสีได้ดี น่าจะสลับสลับแล้วอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ยมันก็รู้คือเก่าละในทรงกลมในทรงอันนี้ เอาเอาเขากับนาเขาดีกว่าเอาเป็นสีนี้แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะโอเค อันนี้เป็นของเอ่อซิวะ ซิวันนาโอ้จะอ่านออกบ่ออกเด้อนี่ก็ได้ ตอบอันนี้จะเป็นสามสีในเฉดเดียวเด้อจ้ะพี่น้องเอามาลงเลย เอาจะมาบอกวิธีลงแป้งพับ เออหมุนหมุนแล้วก็ เคาะเคาะแล้วก็ ลากขึ้นนั่นเสร็จ <laughs> เคาะเคาะลากขึ้น เห็นเขาจะเฮ็ดได้จ้องเบิ่งบิวตี้เออบิวตี้บล็อกเกอร์แล้วก็เล้าหน้า เล้าหน้า เล้าหน้า ซิวขึ้นบ่เป็นหยังพี่น้องว่าแต่พี่น้องได้เบิ่งเนาะเฮาบ่ย้าน เราขึ้นเราขึ้น เราขึ้นเราขึ้นเราขึ้น เราขึ้น เหมือนลิงเลยพี่น้อง อุ้ยคือลิง โอเคนะคะต่อไปเราจะลงเป็นเอ่อ มัสคาร่าโอเค ตัดตัดขนตากัน อันนี้เขาบ่ได้เบิ่งกระจกเลยพี่น้องเบิ่งกล้องเอาอย่างเดียว โอเค พี่น้องขออนุญาตวางกระจกบังกล้องด้วยจ้ะ ดัดขนตาเพื่อให้ขนตาเฮาเนี่ย ดูมีมิติ ดูว่าว่าเออ ดูเลิศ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 นิดนึง ขนตาเซ็ตมาสคาร่าลงไป นี่ โอเค อันนี้ ให้เห็นสิ โอ้มันแมนบ่ล่ะนี่ โอ้ my god เออ เปิ้นเลย โอเคค่ะแต่ข้างบนก็พอละ ต่อไปได้จ้ะ โอ๊ย แม่ห้อง จะลงลิฟต์นะจ๊ะพี่น้องลิฟต์เขาจะจะลงไปแล้วก็คือ เนี่ย ไปลงลิฟต์ตัวนี้นะคะทุกคนจะเป็นลูกแบบใสๆไปโรงเรียนครูจับไม่ได้แต่ว่าแต่ว่าครูมาเบิ่งคลิปนี้ครูจับได้เนาะครูจะมาเบิ่งบ่เอ่ยตรงนี้ โอเค อันนี้บ่มีสีแล้วจะพี่น้องลงแบบเพื่อแบบว่าเออระยิบระยับ นะต่อไปเขาจะลงเป็นลิปสีแล้วนะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะโอเคนะคะ นี่จะแดงมากๆเลย ขออนุญาตนะคะ มันมัน มัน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  โอ้ อืม เอาจำรีสักรอบ รอบนึงอุ้ย โอเค อุ้ยรู้สึกว่าหนาข้างนี้แดงปานใด เติมสีนี้ ยิ้มนะจ๊ะยิ้ม มันจะได้รู้ว่าตรงไหนเขายิ้มเนี่ย โอเคแล้วนะ โอเคแล้วนะ เลิศเลิศเชิดนิดนึงเพราะว่ามันเป็นสวยเนาะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ อุ้ยพี่นนท์ ตอนที่อุ๊ย ปล่อยผมหรือว่า ปล่อยผมหรือว่ามัดผมแบบนี้ดีมันมัดผมกับอะไรเขาจะลองปล่อยผมกันบ้างแล้วมาเจอกันตอนปล่อยผมแล้วจ้าทำพี่น้องเป็นไงล่ะ <laughs> อุ้ยคือหนาเท่าแท้เมียจะพูดเท่าไหร่ เนียบพุงเบาๆ โอเคเนียบพุงอีกครั้งนึงเบาๆหนามานี่แม่สำหรับคนเฮ็ดให้ทั้งนั้นนะจ๊ะเห็นว่าบ่ปากว่าก็ตัดเอาตัดเอา เดี๋ยวเดี๋ยวตีเลย ไม่ดูแปลกๆเนาะ นะเอ้ยทำไมหน้าฉันเป็นแบบนี้ โอ้มันแปลกๆจังเลยก็ไม่รู้อะ แต่ว่าอยากพี่น้องอยากเห็นมัดผมผมแกปะบอเอามันจะกระแดะเกินไปนะคะ สำหรับมื้อนี้แต่ภาษาขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะเพราะว่าหน้าตอนนี้พังบักคักเลยพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปทำการเซตออกนะพี่น้องว่าสิวจะขึ้น สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ามื้อนี้อันนี้เป็นคือการแต่งหน้าครั้งแรกของเตยพาแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณเด้อจ้ะที่รับชมคลิปนี้จนจบเด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณจีอีหลีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย